สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เลขเด่นเจ็ดเซียนงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า เอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะเลขเด่น เจ็ดเซียนงวดนี้ ยิ้มรับโชคเด่น ยิ้มรับโชคเด่นสองแล้วก็สามนะคะ งวดที่แล้วเด่นแปดแล้วก็เก้า เข้านะคะเข้า มั่งมีเงินทอง เด่นงวดที่แล้วนะคะนี่ เด่นสอง นะคะเด่นสองก็เข้าเหมือนกันพลังบุญเด่นแปดนะคะ เรามาพิจารณางวดนี้ ยิ้มรับโชคเด่นสองแล้วก็สาม ล่างเด่นสี่กับห้า มั่งมีเงินทองเด่นสามแล้วก็เก้า พลังบุญ พลังบุญเด่นเก้านะคะเด่นเก้าแล้วก็สามเนาะ คาถามหารวยเด่นสามนะคะ อันนี้เด่นเก้าพลังบุญเด่นเก้า คาถามหารวยเด่นสาม พอดีมาตรงกันกับมั่งมี เงินทองนะคะสามเก้าเนาะ รวยโชคก็สามเหมือนกัน ราชาโชค ก็เก้านะคะก็เก้า ฉะนั้นเลขสาม เลขเก้านี้ เป็นเลขที่มาแรงเนาะเป็นเลขที่มาแรง แต่ว่าตัวจับคู่งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ตัวเด่นของเขาเข้าเนาะเขาเด่น สองแปดนะ สองแปดก็ขึ้นบนเนาะ สองเก้าขึ้นบน ส่วนแปดนั้น ลงล่างนะคะ งวดนี้เขาเด่นสามกับเก้า ท่านว่าจะขึ้นบนหรือลงล่างเนาะก็ ลองเอาไปพิจารณาดูหน่อยนะคะ เด่นสามแล้วก็เก้านะคะส่วนติ๊กฮีโร่นั้นเขาก็เด่นสามเหมือนกันตรงกับมั่งมั่งมีเงินทอง เนาะเด่นสาม ติ๊กฮีโร่ก็เด่นสามเช่นกันนะคะ แล้วทีนี้มาดู ยิ้มรับโชค สองสามนะคะ สองสาม มาดูอันนี้ก็สองสามเช่นกันนี่เห็นไหม สองสาม เด่นสามเด่นเก้านะคะเด่นสามเด่นเก้า นี่ค่ะ นี่ก็เด่นสามนะคะ โชคลาภก็เด่นสาม อันนี้ก็เด่นเก้านะคะ เลขงวดนี้สามมาแรง บนนะคะนี่ บนเด่นสองก็มีสองแปดสองเก้า สองศูนย์เด่นสามก็มีสามแปดสามเก้าสามศูนย์เด่นสี่ก็มีสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ นี่ครับเลขบนนะคะสำหรับเจ็ดเซียนเนาะที่เขาจับคู่มาให้ อันนี้เลขล่างนะคะเด่น ห้าหกเจ็ดนะคะห้าหกเจ็ด อันนี้เป็นเลขสรุปนะคะเลขสรุป เลขสรุปนะคะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเขาก็เด่นศูนย์เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่มีสองเออเด่นสองนะคะ เด่นสองเด่นเด่นศูนย์เนาะ ตัวจับคู่ไม่เข้านะคะ งวดนี้นะคะเด่น เด่นสามแล้วก็เด่นห้า แต่ว่า เอสคิดว่า เด่นเก้านะคะเด่นเก้าเก้าด้วยนะคะ เด่นสามเด่นเก้าเนาะ สามก็มาแรงนะคะสามมาแรง ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะเลขสามมาแรงจริงๆงวดนี้นะคะ สำหรับเลขเจ็ดเซียน มาดูเลขเจ็ดเซียนอีกด้านหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งเนาะ สิบเซียนเขาก็มาสามเช่นกันนะคะเนี่ย เลขงวดนี้ทำไมต้องเด่นสามด้วย เนาะ เจ็ดเซียนงวดประจำวันที่ สิบหกนะสิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลขหลวงปู่ให้มาสามเก้านะคะ เลขถุงเงินเนาะแต่ก่อนเขาเรียกว่าเลขถุงเงิน ตรงนี้นี่เขาจะมาบ่อยมาประจำมา เข้านะคะมาแล้วก็เข้าด้วย งวดนี้ มาสามนะคะมาสาม มาสามงวดที่แล้วมาสองออกสองเก้าเนาะ เดี๋ยวนะเอาเอาให้ดูงวดที่แล้วก่อนนะคะ งวดที่แล้วมาสองงวดนี้มาสามนะคะ แต่ว่าโชค ราชาโชคนะคะขออภัยพูด ราชาโชคเขามาเก้านะคะงวดนี้ เลขถุงเงินมาสามหรือจะเป็นเลขสามเก้าเนาะ ลองไปพิจารณาดูนะคะเลขเด่นเจ็ดเซียนตองเก้าก็มาสองสาม ล่างก็มาสามเหมือนกับ สิบเซียนเนาะ อันนี้เจ็ดเซียนนะคะเจ็ดเซียนมาเก้านะคะ ล่างมาห้า สรุปแล้วเลขเด่นของ เจ็ดเซียนนั้นเขาเด่นสามนะคะเด่นสาม สรุปแล้วเขาเด่นสามนะคะ งวดที่แล้วตรงนี้ ออกเลขล่างนะบอกเลขล่าง เขามา จับคู่มาให้เด่นแปดแต่ว่า จับคู่มาให้ห้าแปด งวดนี้เขาจับคู่มาให้สามเก้า เนาะลองเอาไปพิจารณาดูนะคะเลขสามเก้าเนาะสำหรับเลขเจ็ดเซียน เลขเด่นของเขา จะเป็นเลขสามเก้าหรือไม่เนาะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ นี่ค่ะ ทุกหน้าเขาจะมาสามเก้าเลขหลวงปู่ก็มาสามเก้านะคะ สามเก้าหรือจะเป็นแปดเก้า ก็ลองเอาไปพิจารณาดู ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่าน เอาไปพิจารณาดูดีๆนะคะ สำหรับเลขเด่นงวดนี้ของเจ็ดเซียนนั้นเขาเด่น เด่นสามเด่น เด่นสามเด่น เด่นเก้านะคะ เด่นสามเด่นเก้า ก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ